ทุกฝ่ายไม่ใช่ว่างานวัดวัดนี้หรืองานวัดหน้าหรืองานหมู่บ้านหรืองาน บ้านหลังไหนก็ช่าง ก็ขอความอนุเคราะห์โยมก็คือ เบากันลงอันไหนเรารู้ว่ามันน่าจะขาดสติเราก็ดึงมันลงมา ดึงมันลงมาสักหน่อยนึง ถ้ามันเลยไปกว่านี้ มันก็ไม่ดีระดับแรกดีก็เอาไปใช้อันไหนไม่ดีก็ทิ้งไว้ที่นี่คำพูดไหนที่ฉันคุยกับโยมที่เป็นสาระโยมก็เก็บไปใช้
ท่านผู้ใหญ่ครับไอเหตุการณ์ในคืนของวันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
พอดีวันนั้นเราจัดงานเททองหล่อเนาะแล้วก็มี รำวงย้อนยุคมาให้ความสนุกสนานกับชาวบ้านซึ่งมันเป็นชนบท
อืม ครับ
โอกาสที่จะได้เจองานแบบนี้มันไม่ค่อยมี
อืม
เราก็ตั้งใจให้คนเฒ่าคนแก่คนที่มาช่วยงานนะครับมาแล้ววันนั้นเนี่ยมีกลุ่มวัยรุ่น
ครับ
จากต่างหมู่บ้านเข้ามาร่วมด้วยมาร่วมสนุกด้วยแต่บังเอิญว่า
อืม
ก็ด้วยฤทธิ์สุรานะครับในช่วงเทศกาลแต่คนพวกนี้ก็ ขึ้นไปเล่นรำวงกันเสร็จแล้วก็จะมีผู้หญิงสองคนที่กระชากผมกันไปมาแล้วก็
อืม
ทำร้ายร่างกายกัน ฝั่งของสามีของคนที่ก่อเหตุนะครับ
อืม
เขาก็ไปห้าม พอไปห้ามมันก็กลับกลายเป็นว่า มันปะทุให้แรงขึ้น
อืม
เนื่องจากว่าต่างคนต่างใช้อารมณ์ครับ เสร็จแล้วก็ชุลมุนวุ่นวายชลบเองก็พยายามจะห้ามชลบก็โดนทำร้ายร่างกายหลายท่านนะครับตอนนี้ก็กำลังที่
อืม
เตรียมจะดำเนินคดีอยู่ เพียงแต่ว่าทางวัดเนี่ยรอให้ผู้ก่อเหตุมาขอขมานะครับ
อืม
ทางวัด แล้วเราก็จะไม่ดำเนินคดีแต่ว่าถ้าไม่มาปฏิบัติตามที่เราบอกเราก็ จะดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็เรียกร้องค่าเสียหายครับ
อืมไอ้หลังจากที่เกิดเหตุคืนนั้นแล้วเห็นบอกว่าคืนต่อมาก็คือไม่ได้มีการแสดงอะไรอีกใช่ไหมฮะหรือว่ายังไง
ไม่มีครับยกเลิกเลยครับ
อืมเพื่อความปลอดภัยอะเนาะ
ครับ
ปกติเวลามีงานใหญ่ๆแบบนี้มันก็จะมีแบบนี้บ่อยไหมหรือว่ามันไม่ค่อยมีหรือมันเป็นช่วงเทศกาลครับผู้ใหญ่
ตั้งแต่ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านมา20 กว่าปีก็เพิ่งครั้งแรกนะครับที่มีเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
อ๋อ
เพราะปกติเด็กที่เนี่ยจะเป็น ไม่มีเจ้าถิ่นก็ไม่มีนักเลงหรอกแต่เนี้ยมาจากต่างหมู่บ้าน
อืม อืม
ครับ
ก็เลยมีกระทบกระทั่งกันอืม
ครับ
พี่ครับไอเหตุการณ์ในคืนวันนั้นเนี่ยชรบของหมู่บ้านเนี่ยเข้าไปห้ามกันยังไงอะพี่
ก็พยายามเข้าไปห้ามนะครับ
อืม
แต่ก็เข้าไปแล้วก็โดนลูกหลงมั่งอะไรบ้าง
อืม
ก็เลยต้องถอยครับ
โดนกันไปกี่คนนะ
ก็โดนไป2-3คนครับ
อืม มันชุลมุนวุ่นวายกันมากเลยใช่ไหม
ครับ ชุลมุนวุ่นวายแล้วก็คนเขาเยอะครับ
อืม มากันแบบเป็นร้อยหรือเปล่าพี่หรือว่าไง
น่าจะประมาณ30กว่าคนฝั่งหนึ่ง
อืม พอเราเข้าไปเราก็เหมือนเราไปห้ามปรามไม่มีใครฟังเลย
ไม่มีใครฟังเลยห้ามเท่าไรก็ไม่ฟัง
อืม
ก็เลยต้องถอยฉากออกมา
นานไหมครับกว่าที่จะยุติ ความ การทะเลาะกัน
ก็ พักใหญ่แหละครับ
พักใหญ่
คุยกับโยมที่เป็นสาระโยมก็เก็บไปใช้นะไม่เป็นสาระก็ไม่ต้องเอาไปโยมก็ลองไปพิจารณาสมมติว่าวันนั้นเป็นงานบ้านของเราทั้งสองฝั่งเนี่ย แล้วเขากำลังกินเลี้ยงกันอยู่เนี่ยอ้าว กินอยู่อะไรอยู่กำลังนี่อยู่แล้วทะเลาะงานบ้านเราบ้านเราคิดยังไง อ้าวขอฟังถามบอกกับบอกคิดยังไงบ้านโยมเองเนี่ยโยมจะคิดยังไง บ้านโยมนะไม่ใช่วัดนะบ้านโยมจัดการเลยบทบางคนนะมันก็ คำว่าโมโห ทุกคนโมโหไหมนั่งที่นี่โมโหหมด
ไปเอาของ
ถ้าได้โมโหนะก็มีการทะเลาะกัน เถียงกันบ้าง เข้าใจกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างที่นี่โมโหหมด ถ้าได้โมโหนะ ฉันไม่เชื่อว่าโยมอาจจะโมโหมากกว่าทางนี้แล้วฉันก็ไม่เชื่อว่าทางนี้จะโมโหมากกว่าโยม เราก็รู้เพราะโตกันแล้วอ่ะ สิ่งไหนไม่ดีเราก็รู้ไม่ดีมันเป็นยังไงดีมันเป็นยังไงเราก็รู้มันก็รู้กันแล้วคนเรามันมีการขาดสติกันได้ นะอันไหนผิดแล้ว ก็ผ่านมันไป เราก็เริ่มต้นชีวิตใหม่เอากราบสามครั้งก็ได้อ้าว นั่นแหละกราบที่หนึ่งก็คิดเอาให้ดีกราบที่สองก็คิดถึงคุณพ่อคุณแม่ กราบครั้งที่สามก็คิดถึงตัวเอง อ้าวแล้วเท่านี้แหละโชค
ขอบพระคุณสมาคมนักหนังสือพิมพ์และสื่อมวลชนจังหวัดกำแพงเพชร คอนโดใจกลางเมืองกำแพงเพชรศรีเจริญบริษัทสุวรรณกิจก่อสร้างบริหารโดยอภิชัยสมลนรีสอร์ท